เปิดภาพล่าสุดแอน ภัททิรา ลองแว่นก่อนถูกจับตาหรือมีข่าวดีท้องคนที่สอง เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการวางแผนในครอบครัวมาได้สักพักแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม ว่าอยากมีลูกคนที่สองมาเติมเต็ม และเป็นเพื่อนเล่นให้กับน้องโพลูกชายคนโต โดยตอนนี้ได้ปล่อยให้ขั้นตอนทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ล่าสุดใน ติ๊กต็อก ของช่องบักโพก็ได้เผยคลิปขณะที่ชาคริตพาภรรยาสาวแอน ภัททิราไปเลือกซื้อแว่นสายตามาสวมใส่ ซึ่งภาพออกมาก็น่ารักและแอบปนความฮาสร้างรอยยิ้มให้คนดูไปตามประสาคู่รักคู่นี้เหมือนกันเช่นเคย แต่งานนี้แฟนๆต่างขอโฟกัสผิดจุดเมื่อเห็นรูปร่างของแอน ภัททิราที่ดูเหมือนจะมีน้ำมีนวลขึ้น จนหลายคนต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่กำลังตั้งท้องคนที่สองอยู่หรือเปล่า อาทิ แม่แอนมีน้องให้น้องโพแล้วเหรอคะหันแรงสะเทือนน้องในท้องนะคะ แม่แอนมีน้องให้น้องโพแล้วแน่ๆเลยค่ะ ค่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะล้ม รู้สึกว่าแม่แอนจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เป็นต้น